มันเป็นเสื้อ
พี่น้อยเนาะเปิดภาพขึ้นมาก็คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อยู่เฮือนอยู่ซานเฮาคือเก่า โดยกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อบ่ว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เนาะพี่น้อง คือเก่าเนาะพาพี่พาน้องมาเบิ่งหรือว่ามาอัปเดตงาน ภาคส่วนทาง โรงเรือนเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะโดยกะ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งตอนมื้อที่ว่าเพิ่นเชื่อมเนาะแต่ว่าตอนนี้ทางสร้างเฮาเพิ่นกำลังสิ ต่อน้ำหรือว่า ยึดกง ที่ไผที่ลาวเนาะพี่น้องเนาะโดยเอาก่อนอื่นกะเดี๋ยวพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะกะจังใดกะสาวมุกดาก็คือเก่าคือเดิมเนาะฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าช่วงนี้กะอัปเดตทางเฮือนทางซานเฮาคือเก่าเนาะกะบ่ได้ไปทางใดเด้อพี่น้องเด้อเนาะอัปเดตชีวิตประจำวันพี่น้องเอ้ยเพราะช่วงนี้ทางสาวมุกดากะมีงานมีการอยู่ทางเฮือนเฮาเนาะกะบ่ค่อยได้ไปพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เนาะเอาจังใดกะฝากเป็นกำลังใจคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะแล้วก็ทางอ้ายเพิ่นที่ว่าเดินทางมาจากฝั่งไทยก็ยังบ่ทันได้กลับเทื่อเนาะพี่น้องก็เป็นอาทิตย์กว่าแล้วก็โอ้ยก็ดีมุกดีใจหลายเนาะทางอ้ายเพิ่นก็มาซอยออกแบบหรือว่าพาเฮ็ดพาทำเนาะภาษาสาวมุกดา <laughs> บ่ฮู้หยังเลยพี่น้องเนาะก็โอ้ดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเดี๋ยวก่อนอื่นไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อโดย ตอนนี้กำลัง เล่นท่อพี่น้องเอ้ย ใส่ท่อน้ำ
ไปเปลี่ยนไปยัง
โอ้กงนี่คือเพิ่น
หยดวาล์วบน
ยึดลงพื้น เรียบร้อยแล้วเนาะ
ระวังเข้าไฟฟ้าลูก เข้าไฟฟ้าสายไฟหล่น
อันตราย
สบายดีเด้
สายไฟ
อทางนี้ สบายดีทางมาทาเฮา
สายไฟนะเดี๋ยวมันดูดเรา
เอ้าเป็นยังคือบ่ท่อสีผ้าเอ้า ท่อสีผ้ามันจึงขับคะแนนท่อตัวนี้มันบ่ขับพี่
ไม่
มันไม่ขับไง
เวลาไอ้นี่เวลาเราเปลี่ยนมันลำบากอันนี้คือคลายน็อตได้หลุดได้เลยไม่ได้เกี่ยวกับตัวนี้เกี่ยวกับตัวไอ้บอลวาล์ว ที่น้ำซึมเกี่ยวกับบอลวาล์วไม่ได้เกี่ยวตัวที่แกะ
อ้าวงานเข้าแล้ว
ตัวนี้ไม่แน่นตัวพี่
อ้าว
เนี่ยตัวนี้ไม่แน่นตัวไม่แน่นน้ำขึ้นบน
อ๋อตอนนี้คือต่อน้ำ
อ้าว ตั้งมันเถอะ เป็นไงนอกบัดนี้
น้ำมันมาจากไหนเนี่ย
นี่คือ ยึดกงก็คือ 3 อันเนาะพี่น้องเนาะ 3ขาแต่ว่าขาหนึ่งค่ะคือบริยึด ขานี้คือบริยึด อันนี้คือฟางตายโตเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็คือความกว้างก็สิเอาอยู่ประมาณ1.80 เมตร อันนี้ก็จะเว้น บอนทางยางเนาะ อันนี้เพิ่นก็จะเชื่อมอันนั่นพี่น้องแฝงกันลูกมันตัวนี้ ก็สิประมาณนี้เลยพี่น้องเนาะ นี่ก็ยังแนมพออยู่
โอ้ ทิ้งเลยนิดหนึ่งเด้อครับ
ขับหมดแล้ว
ขับไม่ได้ตอบนะ
นี่คือเสื่อมแฝงกันตัวนี้ บอนนี้ก็เว้นทางย่างอีกเนาะถ้าอนาคตนี่ก็ต้องได้ก่อพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะ เพราะว่ากั้นแม่โม
เดี๋ยวเฮีย สักครู่ แน่นเลยนะ ฮะแน่นเลย ปิดฝาบนเลย โอ้ย คือมาเปิดแล้ว เดี๋ยวจะถอดให้ ลองซื้อ กูแม่นบนนี่
มันเป็นเสื้อนี่
ฮะ ที่เขากูบอกเลย เอากระสอบขี้ข้าเพื่อนนะสอบขี้ข้า
ฮะ
สอบขี้ข้า
ตัดเอาเลยครับ เงินบ่พอเลย
เยี่ยมเลย
โอ้นี่ไงที่ น่าจะเป็นน่าจะเท่า เงินบ่พอ
เออย่างบ่พอ
เรื่องนี้ น่าจะตัดชุดนะ
เนี่ยนะเวลาเรามันมีลูกหมูแล้วถอดเก็บเลย
อันนี้
อันนี้ใช้ได้เวลาขันแน่นอน อันนี้คาไว้ น้ำเปียกแล้วนะเด้อพี่ สงกรานต์
ไม่ชน
อันนี้เก็บไว้เลย เนี่ยไม่มีลูกหมูเราเก็บเลย
มีลูกหมูเก็บก่อน
น้ำรอน้ำครับ
เป็นชุดเข่าหัน
ไม่พี่ว่าพี่จะได้ทอดเนี่ยคือมัน เอาถอดง่ายหมุนแล้วถอดเลยแต่ว่าอันนั้นมันชิด
ตรงนั้นมันชิด
มันจะดึงแบบมันจะหัก เดี๋ยวมาใหม่
เราก็ต้องเฮ็ดประตูอีกอนาคตนะทุกคน
ใส่ลำตัวแล้วมันสั่น ผมว่าเพราะสั่นกลาง มันสั่น
ตั้งแต่ไหนเลย อ๋อการมันตกเหรอ
ใส่เล็กน้อยเลยกลางตัวเดียวพอกลางตัวเดียว
เฮ้ยไม่ต้องก็ได้มั้งพี่หรอมันจะ
มันสั่นยังไงพี่
นั่นน่ะใส่เลยใส่เลย เอาเหล็กเส้นเลยเพราะว่าช่วงมันสั้นครับ ได้มันยันกันหมดแล้ว
อันนี้แพงขางบ่
อย่างวะ
หาแล้วเนาะเลยใส่เป็น
หม้อมันบ่หารบ่หาร
เลยบ่
เออน่ะ
เอา
มัน
กล่องอันเนี้ยนะเออนอนเลย
กอง ปับเอา
ถ้ามันเข้าพอดีเราก็นอนเลย
หานนะ ยกมือกัน
บากให้มันเข้าพอดีแหละแล้วก็วางไปเลย มันก็ได้นะ
ข้างมันนอก
เออนั่นแหละคิดแต้มคิดแต้มจบ
เอาหมูมันสิมาหมูมันสิมากินก่อน
ตัด
หมูมันสิมากัด
ใส่
จะเขียนป้ายบอกว่าที่น้ำดื่ม ก็จะอ่านออกก็จะมา
อ๋อตรงนี้พูด
หลีว่า
ก็ได้ใส่ก็ได้
ทันชาตญาณของหมูมันจะกินเอง
เหมือนคน หิวก็หา อย่างนั้นก็หา
เดี๋ยวพี่อยาก
ถ้ายังมีนี่อยู่ก็ยังหาอยู่ นั่นว่า
เดี๋ยวพี่จะอยากกินข้าว สัญชาตญาณของหมู
การถือที่มันถือบอกเองบอก
เออ
โอ้ยหมูมันฉลาด
เองมาเลยเลยเนาะไปเองมาเลย
หมูมันฉลาด
จัดไป
อันนี้คือยึด เป็นทีมห้อยเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็คือ เลนทอ น้ำจุกแม่หมูแล้วเรียบร้อย
เจ้ากินน้ำ เรียกหมู
ใช่คือบอกว่าเนี่ยก็เหมือนคน คนอยากกินเองปิดไฟมันก็กินเองได้
ปิดไฟ
นะ ที่สุกบอกเมื่อกี้ใช่ไหม
ปิดไฟมันกินเดียว
ปิดไฟมันก็กินเองได้มันดื้อ ใช่ไหม
หาไปไม่เป็นเลยหาไปไม่เป็นเลย
ให้ปิดไฟมันก็ กินเองได้
เอาแล้วตัดพอดีพอดีเลย เอาไว้ให้ยาวออกยาวออก
ตลาดเม็ด เนี่ยวัดเลยไม่ต้องเม็ดหรอกเนี่ยวัดภาพเลย
อย่างวะ โอ้ย
เอาปุ่มออกนะพี่ตัดให้ปุ่มออก
ฮู้
หัว
ตักว่าสมุก
หืม
ตักอยู่บ่
ผักแบบคือฟาร์มเลย
ห้อยนี่ก็ฟาร์มเนาะ
อ๋อ
ทำว่าจังสั้นล่ะ
ความเล็ก
ออกแบบคือออกแบบมาอย่างนี้คือเป็นทั้ง
ไม่ใช่ความใหญ่
คือเปลี่ยนจุดทางอ้ายกันเลยหรือว่าทางพี่กัน
พี่อ่ะ อืม
ออกแบบมันทุกอย่างเลย
คันไหบ่ทางออกแบบจ้ะ
ฮะ มันทึก
บ่รอด
คือผู้ที่ผู้ช่วย
อืม
ผู้ช่วยผู้ช่วย
ช่วยกำนันนะ
เจอกันเลย
เยี่ยมเยี่ยมบ้านนะ
ช่วย โอ้ อย่างวะ
คนอย่างฉันก็ได้เท่านี้ก็มีชีวิตที่มันห่วยแตก
อกหักจากเมียเมื่อคืนนี่จ้ะ เออแสดงว่านั่นได้
เมีย
เมียให้นะเมื่อคืนนี้
เมียล็อกประตูไว้เลย
เราก็ขังเมียอยู่ในบ้านเลยดูที่มันจะออกยังไง เออปิดประตูข้างนอกเลยผมหน้าให้นอนข้างในบ้านเลยเรานอนข้างนอกสบาย
มีใครนอนน้องม่วงวะ
เออบอกขังแม่งไหมงั้นแหละ
ตัวตัดพอดีพอดีไม่อันนั้นเลย
ลงคลิป
ทำ YouTube จ้ะลงคลิปช่อง YouTube
แล้วมีคนมาดูไหม ที่ลงไปที่ลง
มีแต่ว่าไม่เยอะ
อ๋อถ้าทำเกี่ยวพวกนี้คนมาดูไม่ค่อยมาก
มันคนละสายกันเนาะแต่เมื่อก่อนเราเคยไปสายบุญแบบเนี้ยมันก็มีคนติดตาม
ทำยูทูบในวัดในอะไรเงี้ยทำวัดทำอะไรเงี้ยคนมาดูเยอะ
ไม่ใช่อ่ะพี่คือยกตัวอย่างว่าถ้าพี่ทำคอนเทนต์สายกินใช่ไหม
แบบคือพี่แบบคือสมมติคือแบบเนี้ยพี่ชอบดูบอลหรือว่ามวยพี่ก็ชอบแต่เบิ่งช่วงนั้น
เพลงแบบ
ประมาณนี้ คือพี่นี่
ไม่คือแบบว่า ยกตัวอย่างว่า คือพี่ ชอบดูคลิปเกี่ยวกับมุกแบบทำกับข้าวอะไรใช่ไหมแล้ววันหนึ่งมุกไปเที่ยวอะไรประมาณเนี้ยพี่ก็ ไม่ค่อยดู คนคือเขาจะติดตามแบบไหนก็แบบคือเมื่อก่อนมุกไปสายบนแล้วมุกก็มาถ่ายอัปเดตชีวิตประจำวันตัวเองนี้ก็คนดูแต่ว่าไม่เยอะ
อย่างนี้เราก็ไปตัดเสียงเอาตัดอะไรเอานะ
ตัด
ตัดหน้าได้ไหมตัด
อ๋อตัดคอ
ใส่หน้า
ตัด
ก็
ไม่ใช่
เนี่ยเขาบอกว่าเอารูปที่ไปเที่ยวก็ได้เดี๋ยวเขาตัดหน้าให้
เออ
รูปที่เขาไปเที่ยวอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวตัดหน้าให้ได้ตัดหน้าแล้วก็ส่งไปแบบว่าเอารูปเราใส่แทนหน้าเขาเงี้ยแล้วส่งให้เขาดูอย่างเงี้ยเขาบอก
ได้เอาพี่คนไหนพูด คนนี้
เขาบอกสมมติเอารูปพี่ถาถ่ายรูปกับคู่กับแฟนใช่ไหมทีนี้ผมก็ตัดรูปพี่ถาออกเอาหน้าผมไปใส่แทนพี่ถา
โอ้โห
ไปเที่ยวได้เขาทำได้
ไปแล้ว พี่นาหนาไปเที่ยว เอาดีเลย
ทำได้ไหมช่าง ตัดหน้าออก ใส่รูปไป
ได้ได้ได้
เอาดีเลยเฮีย อายเพิ่น อายก็รู้สึกว่าอยู่ได้จักมื้อแล้ว8-9 มื้อนี่เนาะ9 มื้อนี่บ่
ได้ครับ
ที่มา
7-8 วันมั้ง
27 28 29 30 31 1 2 3 4ที่4บ่มื้อ
5
5
เราหาไปตัดมาแน่
10 มื้อนี้แล้ว
ไปตัด
10 วันแล้วเนี่ย
ไปตัดนิด
ไว
ถ้านับของ27มานะ
ไวนะถือว่าไว
ไวแป๊บเดียวเนาะ
ไว เงินเดือนจะออกเยอะออกเดือนนะ
<laughs> ดัดเองทีเฮีย เอาตรงที่มันโคตรหามันบ่เนี่ย
ตัดพอดี
เรียบร้อย ยังบ่ได้
สิ่งนี้ไม่ต้องตัดนะสิ่งนี้ ต้องตัด
ครับ ไม่ยาก นิดเดียวนิดเดียว
มินนึงต้องตัด
ขอดูมองหน่อย
ไม่บอก ไป
ป้าน้ำอยู่ดมแห้งๆเนาะ
ขาละ
ครับพี่
เปลี่ยนตัวนี้คือ
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนก็คือตัดให้แต่ตัวนี้ก็ไม่มา ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้น่าจะเปลี่ยนไป สไลด์ด้วยนะตัวนี้ เปิดตัวนี้หมด อยู่ตรงไหน
ตัวนี้1 2 3 ตัวนี้ 3
ตัวนี้สองเดี๋ยวเปลี่ยน
ตัวนี้ 3ที่เราสายยางมาใช้ก่อน
ตัวนี้
สายยางไม่มีแล้ว เนี่ยเอามาใช้ตัวนี้ก่อนเลยสายยาง
ตัวนี้จะเป็นแผงข้าง
ตอนหน้าก็พี่สาหาไส้ใหม่ได้
เอาตัวนี้
ครับ
เบื่อมันจะมีโอ้ หมูยังไม่ได้ปี้เลยลุง หมูยังไม่ได้ปี้เลย
เดี๋ยวผมจัดการเอง
ก็ ตกเป็นพ่อเหรอ ยังไงให้พี่ถาไปพ่อสักตัวนะพี่ถา คะแนนดูดิว่าลูกออกมาจะเป็นยังไง ถูกตัวตัวหนึ่ง
ไม่กล้าซื้อเลย
แต่คนไทยทำนะดีคนไทยทำนะมีตังค์นะผมนะ คนไทยทำมีตังค์
ชามใหญ่
พวกเราว่ามีเล็กสี่ห้าแม่เหมือนกันแต่ก็ออกมา10 กว่าตัวมา แม่เป็น10 กว่าตัว
ตัวนี้ประตูก็คือแบบ ใส่แบบนี้เอาเนาะพี่น้อง
ทำไมพวกมึงเขาจะพกด้วยด้วย
จึ๊บ
ต้อง
เพิ่นเจาะเหล็กแล้วนะเจาะเหล็กเชื่อมติดใส่กันเลย
ตัวละสี่19 ตัว
เออ
9 40 ตัวหมด
ตัว
แบบนี้20 ตัว
แต่ปลายดูจะออกไปแล้วเนี่ย
เอาเดียวหมดไป
ตอนนี้จะ
อันนี้ทางอ้ายเพิ่นเฮ็ดแบบขยับเข้าขยับออกได้เด้อทุกคนเด้อเนาะ
มีแต่พวก โต 5,000หรือ 4,000 พันหนึ่งบ่มีมีแต่อุทุมพรอย่างเดียว
ขยายช่องได้ อันนี้ก็ เพิ่นเชื่อม ไปแล้วตัวนี้เนาะ
เราก็ต้องซื้อสายยางด้วย
นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดอัน แผงกั้นลูกหมูเนาะทุกคน
โอ้
ตัดเรื่องเลย
เฮ้ย โอ้
บอกมันเลิกๆแล้ว โอ้ไม่เรื่องเลย
จอดยากเลยครับ
อ่ะโอเคสำหรับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนพี่น้องเลยอัปเดตคร่าวๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะก็จังได้ก็ขอขอบใจ FC เบิดสุขุสุคนเนาะที่ว่าเขามาติดตามรับชมรับฟังเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้ได้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี